แล้วครับที่นี่ นี่ครับที่นี่ป่าซาง โทษนะครับที่นี่ป่าซางนะป่าซางน้อยเลยเขาเรียกอะไรป่าซางน้อยเนี่ยฮะ
ครับปากทาง ปากทางน้อยครับ
นี่ครับ ผมยืนอยู่ที่ระดับของป่าซางน้อยนะครับจากวรกิจมิธิครับจาก news24สถานีประชาชนนะครับ news24ลำพูน เมื่อช่วงเดี๋ยวครับผมอนุญาตสอบถามคนในพื้นที่ท่านหนึ่งนะครับผมกำลังเจอพอดีนะครับ โทษนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีพี่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับชื่อ
ชื่อณัฐพงศ์ศรีธิกันครับ
นาถสมุทรสิทธิกัน
ครับ
พอจะเล่าเหตุการณ์วันนั้นได้ไหมว่าประมาณวันที่ ประมาณสักกี่วันแล้วครับที่ว่าน้ำคือระดับไหน ไม่เป็นไรพี่พูดเลยฮะ
ลดมา 2-3 วันแล้วครับ
พี่พูดมาเลย ครับครับ
ครับ
ครับผม
น้ำก็ขึ้นประมาณเนี้ยเกือบท่วมนะครับ
เล่ามาเลยฮะ พี่พูดเลยพี่พูดมาเลยพูดมาเลย
เกือบท่วมแต่
ครับ
ก็ไม่ท่วม
ครับ
ครับแล้วพอดีฝนก็เริ่มหยุดไปสัก 2-3 วันก็
ครับ
ลดลงมาบ้าง
เราลงมาบ้างใช่ไหมฮะอ๋อ
ครับ
แต่ไม่ถึงโอ้โหนี่ครับมีการ พี่ตรงนี้ก็เริ่มสร้างเมื่อไหร่ครับต้นฮะ
เขาสร้างนานแล้วครับเขาสร้างนานแล้ว
กำแพงเนี่ย นานเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าผมพอจะรู้ข่าวที่ว่าน้ำ บ้าน ทุ่งหัวช้างน้ำท่วมถูกไหมฮะ
ครับ
น้ำนี่ มาจากที่ไหนป่าซางน้อยรับน้ำจากที่ไหนป่าซางไหมไอ้ที่แม่ทาไหมฮะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่
เหรอฮะ
ครับ แต่ถ้าท่วมก็ ฝนตกหนักก็จะท่วมอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
ถ้าฝนตกหนักก็จะท่วมอย่างเงี้ย
ครับ ไม่เป็นไรพี่พูดไปเลยครับนี่อ๋อนี่คือชาวบ้านก็เลยอ๋อ ตรงนี้โทษนะฮะ
เขาเลยช่วยกันกั้นครับ
พี่ไปกับผมได้ด้วยฮะเชิญได้เชิญ เป็นนะครับ พี่ชื่ออะไรครับผมลืมละ
ณัฐพงศ์ศรีกันครับ
ณัฐพงศ์พี่ณัฐพงศ์นะผมขออนุญาตนี้ชื่อเล่นโอ้ดูครับ นี่ฮะนี่คือเขตของป่าซางน้อยนะครับเขาเรียกนะครับ ถ้าหากว่าเส้นตรงนี้ผมอยู่ตรงจุดนี้จะเป็นป่าซางด้านในนะเส้นหลักใช่ไหมครับเนาะตรงนี้น้ำไม่เคยขึ้นถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหมครับโอเคครับผมจะมากับพี่ณัฐพงศ์ใช่ไหมนี่ครับ พี่เล่าไปเลยโอ้โหดูดิ พี่นี่แสดงว่าเหตุการณ์วันนั้นโอ้โห ขึ้นข้ามสะพานไหมฮะวันนั้น
มันข้ามสะพานครับแต่มันไม่ไหลเขามากั้นทันพี่
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ครับ
แสดงว่าจากชาวบ้านร่วมมือกันนะโอ้โหดูดิ พี่นี่คือเอานี่มาเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
ครับ
ไม่เป็นไรพี่พูดไปเลยครับพูดไปเลย
มันจะไปกั้นครับเขาเลยรื้อขึ้นมา
ครับผม
รื้อขึ้นมาช่วย
นี่ครับ ครับผมเหตุการณ์นี้โอ้โห กินไป แสดงว่ามีการรับมือก่อนใช่ไหมฮะรับมือก่อน
ครับ ใช่
แสดงว่าเคยมีน้ำท่วมขนาดไหนครับที่ทุกปีไหมหนักขนาดไหน
ก็ท่วมทุกปีนะพี่
ทุกปี
ทุกปีครับ
ครับครับเคยขึ้นระดับไหนน้ำคือระดับไหน
ก็ประมาณระดับนี้ครับท่ว
อ๋อเหรอฮะ
มสะพาน
แล้วครับ
ท่วมสะพานเขาก็เริ่มมากั้น
ครับครับ นี่ครับดีนะผมโอ้ได้พี่เข้ามาพอดีเลย จังหวะนะครับพอดีมีโอกาสนะครับผม พี่เราไปได้ไหมเขาห้ามไหมเนี่ย
ได้ครับได้
โอเคครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวถ้าพี่พอมีเวลาพี่มากับผมได้เลย นี่ครับเป็นระดับน้ำ ซึ่งนี่ครับจากการเฝ้าระดับน้ำ แสดงว่ายังอยู่เฝ้าระวังกันอยู่
ครับก็ระวัง
ใช่ไหมฮะเกณฑ์ว่าโอเคครับพี่เดี๋ยวพี่ไปกับผมนะครับนี่ครับผมมากับพี่ณัฐพงศ์ นะครับผมในพื้นที่นี่ฮะ นี่ครับ วันนี้ขออนุญาตทำข่าวสดครับ ครับ ดูครับ นี่ครับ ดูครับน้ำนี่คือแม่ ป่าซางน้อยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ครับที่ผมให้ดูนะครับระดับน้ำโอ้โหดูดิ น้ำมาเชี่ยวนะครับพี่เชี่ยวมากเลยฮะเนาะ
ครับน้ำเชี่ยว
น้ำเชี่ยวมากเลยนะโอ้โหด้วยนะ พี่เราเดินได้ไหมฮะตรงนี้
ได้ครับได้
เราเดินอันนี้ครับ ดูครับผมให้เห็นพื้นผิวนะครับนี่แสดงว่า ลักษณะนี้คือฝนตกขังใช่ไหมใช่ไหมฝนตกขังนี่ครับโทษนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับตอนนี้กำลังแสดงว่า ถ้าหากว่าฝนหยุดตกใช่ไหมฮะตอนนี้ก็คงจะ
ลดลง
ลดลง
ครับ
โทษนะครับพี่น้ำระดับน้ำเคยลดลงถึงขนาดไหนถ้าลดจริงแห้งไหมตรงนี้แห้งไหม
แห้งครับแห้งแห้งแห้ง
อ๋อแห้งเลยครับนี่ครับ
อันนี้ลึกอยู่ครับลึกอยู่ครับ
นี่ครับ นี่ครับจากปากชาวบ้านคนในพื้นที่ ว่าถ้าไม่ใช่ช่วงฝนตกหนักจริงๆหรือว่ากระทบจาก น้ำตัวนี้ครับน่าจะเป็นจากแม่ทาพี่น้ำเนี้ย
ครับ
น้ำตัวนี้นะมันจะต่อกันมาจากแม่ทานะเพราะว่าคราวแล้วทุ่งหัวช้างน้ำท่วม แล้วก็ผมผ่านมาเห็นแม่ทานะน้ำกำลังขึ้นมา น่าจะไหลมาท่วมที่นี่
ครับ
ถ้าหากว่ากรณีหน้าแล้งนะครับตรงนี้น้ำแห้งเลยใช่ไหมฮะ
แห้ง
นี่ครับดูครับ วันนี้ครับ นะครับแต่ช่วงหน้าแล้งคือแล้งเลยนะครับจากพินัทพงศ์พื้นชาวบ้านในพื้นที่ แต่วันนี้ดูนะครับน้ำโหดูครับนี่ครับ นี่ครับน้ำเชี่ยวกราดมากเลยครับนี่ครับ นี่ฮะ ถ้าแห้งก็แห้งเลยใช่ไหมพี่แห้งเลยนะโอ้โห ไม่น่าเชื่อโอ้โหดูครับนี่ฮะก็เลยเฝ้าระวังกันอยู่เพราะว่า ฝนมีโอกาสมาอีกนะครับพี่ฝนมีโอกาสมาอีกนะครับน่าจะมากันอีก
ครับ
นี่ครับนี่ครับนี่คือเขาเรียกบริเวณป่าซางน้อยนะครับบ้านป่าซางน้อยแล้วพี่เราไปตรงนี้ออกไปออกไหนครับตรงนี้
ตรงนี้
ไปออกที่ไหนตรงนี้นี่ถ้าไปเรายาวไปเลย
ไปออกบ้านสันมะกรูดนะครับ
บ้านสันมะกูด บ้านสันมะกูดนี้ มีโอกาสน้ำท่วมไหมครับ พูดถึง
มันไม่มีสะพานเหรอพี่
ไม่มีสะพาน อ๋อจุดนี้คือจุดระหว่างเชื่อมต่อระหว่างป่าซางเขาเรียกป่าซางน้อย
สันมะกรูดแล้วก็ไปบ้านโซ่ได้นะ
บ้านโซได้นะครับแล้วก็ตรงนี้คือป่าซาง
ครับ
โอเคครับครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามกันไปครับไม่เป็นไรพี่ไปเลยครับตามนำไปเลย นี่ครับโอ้ก็ได้ข้อมูล ดีๆจากพี่จังหวะพี่เข้ามาพอดีครับผมจะมาดูน้ำนี่ครับนี่ครับ นี่ครับยังเฝ้าระวังกันอยู่นะครับนี่ครับเฝ้าระวังกันอยู่นี่ครับมีการกั้นกระสอบทรายเพื่อไม่ให้น้ำนะครับเนี่ย นี่ครับ ทะลักเข้าไปในอำเภอของป่าซางจังหวัดลำพูน นี่ครับจะเฝ้าระวังแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับเหมือนโอ้โหใหม่ๆนะครับ พี่กระสอบทรายนี่เขากำลังกั้นเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
กำลังกั้นครับกั้นได้
ได้สักกี่วันแล้ว
2-3 วันแล้วครับ
2-3 วันแล้วใช่ไหมฮะอ๋อ นี่ครับ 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 ถ้าผมไปสมมุติว่าผมขับรถไป ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆเนาะผมจะไปสุดตรงทาน้ำที่ไหน ตรงนี้สมมติถ้าที่ป่าซางเนี่ย
มัน ไปถึง
ครับ
เขาเรียกอะไรนะบ้านอะไรนะ บ้านสปุงอะไร
บ้านสปุงนะ
ครับ
แสดงว่าถ้าผมวิ่งไปเส้นไหนเรื่อยๆเนี่ยได้ใช่ไหมเราจะได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
แล้วผมจะออกไปเส้นป่าซางเส้นเดิมตอนนี้คือ
ได้ได้ ได้ครับ
เอานี่นะตอนนี้ผมตั้งหลักมาจากบ้านโฮ่งมา
ครับครับ
ผมจะกลับไปทางบ้านโฮ่งเหมือนเดิมมีทางออกใช่ไหมฮะ
ครับ มีครับมีครับ
โอเคครับ โอเคครับพี่เนี่ยผมขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับจากนี่ครับ ขอบคุณพี่เขามากครับมาเจอพี่เขาพอดีครับเดี๋ยวผมจะ ขับรถนะครับไปยังจุดนะครับจุด หนึ่งนะครับนี่ฮะ จุดต้นของ สายน้ำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับผม สวัสดีครับ ต่อกันนะครับนี่ก็ นะครับผมวรกิจมิธินะครับจากสถานี นะครับประชาชนนะครับ news24ลำพูนนี่ครับนี่ก็เป็นสถานีวัดระดับน้ำนะครับน้ำแม่ทานะครับนี่ครับ บ้านป่าซางตำบลป่าซางนะครับหรือชาวบ้านเรียกว่าป่าซางน้อยนะครับนี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับจุดที่2นี่ครับระดับตัวนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับมีการกั้นกระสอบทรายนะครับ นี่ครับ นี่ครับมีการกั้นกระสอบทรายนะครับนี่ฮะ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับน้ำที่ยังเชี่ยวเลยนะครับ นี่ครับ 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 นี่ครับนี่กินน้ำจากน้ำแม่ทานะครับนี่ครับนี่จุดเฝ้าระดับ นี่คือจุดเฝ้าระดับน้ำนะครับ อยากมาจะพาไปดูครับ นี่ครับสักครู่ นี่ครับ นี่ครับมีการเฝ้าระดับน้ำด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ น้ำลงมานิดหน่อยนะครับนี่ครับระดับน้ำนี่ครับ นี่เลยฮะตัวนี้ นะครับระดับสูงสุดนะครับอันตรายนั่นคือ 5.5 นะครับ ลูกบาศก์เมตรนะครับนี่ข้างล่างครับถ้าเราดูดีนะครับนี่จะอยู่ที่3ลูกบาศก์เมตรแต่ว่าลงนะครับ นะครับ นี่ครับอยู่ที่ฝนด้วยนะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับ นี่ครับผมอยู่ในนี่ครับ นี่ครับบ้านป่าซางน้อยนะครับ นี่คือจุดที่2ครับสะพานที่2ที่ผมผ่านมาเมื่อสักครู่ นะครับมีการเฝ้าระดับมีการเฝ้าระวังกันอยู่นะครับ นี่ครับชาวบ้านช่วยกันเอากระสอบมาวางเอาไว้นะนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นการเตรียมไว้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ยังเฝ้าระวังกันอยู่นะครับก็ขอให้น้ำฝนหยุดตกนะครับ นี่ครับ <coughs> นี่ครับ นี่ครับ ครับร่วมมือกันนะครับจากเจ้าหน้าที่หน่วยงานนะครับชาวบ้านกันนะ นี่ครับ นี่ครับน้ำคงเชี่ยวอยู่นะครับนี่ครับ อย่างที่พี่ณัฐพลนะครับเมื่อกี้คนในหมู่บ้านที่ผมเจอนะครับคนในท้องที่เลยนะครับ นะครับเวลาน้ำลดนะครับ ลดแห้งเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ นี่ครับการเฝ้าระวัง นี่ครับ เอาครับเดี๋ยวผมจะพาไปต่อนะครับ <coughs> นะครับ นี่ครับ นี่ครับจุดนี้นะครับมีการกั้นสูงเช่นกัน เพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปถึง ด้านในนะครับ ของในเขตอำเภอของป่าซาง นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ เอาครับเดี๋ยวผมจะพาไป ครับตอนนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดเฝ้าระวังนะครับของเทศบาลนะครับนี่ครับ มีเครื่องยนต์นะในการที่สูบน้ำขึ้นมานะครับ นี่ครับ จุดนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อไม่ให้น้ำทะลักเข้าไปยังหมู่บ้านครับ ครับ เข้าไปยังของชุมชน ครับของบ้านป่าซางนี่ครับ นี่ครับจุดหนึ่งนะครับเนี่ย นี่ครับเป็นจุดที่มีการปล่อยอ๋อนี่ครับ นี่ครับมีการระบายน้ำนะครับระบายน้ำเข้าไป ครับยังส่วนทางขวามือนะครับเข้าไปอีก ฝั่งหนึ่งนะครับนะครับเขตนู้นคือป่าซางน้อยที่ผมบอกนะครับ มีการเฝ้าระวังตรงนี้ด้วยนะครับจุดนี้นะครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ จากวรกิจเมธิครับผม นิว24ลำพูนนะครับสถานีประชาชนนะครับ